ของดีจากในป่า มาอยู่ป่าก็ต้องปรับตัวให้มันเป็นคนป่าเนาะค่ะ หาแนวกินข้าวเที่ยงกัน บ่มีแนวออยไฟก็เลยย่างไปพ้ออันขี้ยาง แน่ ของดี ของธรรมชาติเขาสร้างให้เฮา บ่มีแนวกิน ก็สิต้มข่า ข่าปอกไว้บางหัน นั่นต้นมัน ปลูกไว้แต่ปลายฝนบางหันนี่ล่ะ เศษถ่านเผาไว้แต่โดนๆ พุ้น ก็เลยเก็บ เตาไฟ เตาไฟ เคยเรียน ผู้ใดเคยเรียนลูกเสือมา เข้าค่าย